อกัตเทกรคตถาสักคาถาอธิตังนาณวาขเมยยะนปาติสังเคอนาคาตังบุคคลไม่พนวันถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจะทัตตีตมประเฮนน,นทางอภัตตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เ,เป็นอันร่วงไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถา,าวิปัสสติอสังเฮลังอสังกุป,ปปังตังวิทามะ นุพาลูฮาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงนียไม่คอนแคนในทำนั้นได้บุคคลนั้นผู้เจริญนั้นทำนั้นเนื่องให้ตรวลูงคงหาอจเจวะกิจจะมาตับปังโกสัญญามารนัง,นงสุเวพึงทำคอนเฟิรนเสียนในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความายในวันพุ่งนาฮิโนสังคะลันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมาจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเนวังวิหาริมาตาปิง โอโหัตตะมะตันทิตังตังเวพัตเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมนิติพระมณีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีโปรติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดคันและทั้งกลางวัน,วนและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการ์สนน้แลวันที่จะเปลี่อภินะครับปัจเวคณะปะชาราธรรมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลง้นความแก่ไปไม่ได้พยาธีธรรมโมหิพยาธิท,ามมาทิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาแต่ร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรโมหิมรณะังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปีเยหิมนาเปหินาภาโวม่นาภา,า,าโว,าาโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจรญใจทั้งสิ้นไปมสม,มาสกภมิสมาธยาโทรมโยนิสมาปันโทรมปฏิสารโน เรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดงเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่เพื่อเพ่ออาศัยอย่างคำมังกลิซ่ามีกลยัณังวาปาปังวาตัสสายาโทภะวิสามีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าคือว่าจะต้องได้รับผลของคมนั้นเสื่อไปเอวังอัมใหหิอภินทังปัจเวกิตพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันคืนวันที่สิบแปดพมาวิหารภาวนาใหญ่เอวังเมสุตังเอ็กังสมะยังพัะวาวสวัสดิยังวิหารติเชตวันนี อนาถปินทิกัสสัลระมีตัตตารโคภักวาภิกขุอมันเตสีภิกวะพระทันเตติเตภิกขุภักวตโตปัจจโสรงภักวะอิตะทัโวจเมตตาเจภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภวิตายะภูมิลิกตายะญาณิกตายะวัตทุกตายะอนุติตายะปิจิตายะสุสวาลัสาญาเอกาลัสาทสิสังฆา ปฏิการฆ่ากตมเอกาทัสสะสุขังสุบติสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังไปโยโหติอมนุสานังไปโยโหติเทวตาละคันตินาสังอคิวาวิสังวาสัทังวาสัมมติตุวตังจิตตังสมาธิยติโมคคาวโนวิปัสสีทติอสัมมุลลโหกาลังกโลติอุตตลิงอปัตติวิชันโตภะมะโรกุปะโคโหติเมตตาจพิเกเวเจโตยุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภามุลิกาตายาญาณิกตายาวัตุกตายาอนุติตายาติลิจิตายา काली अनोथि सो फलना चेतो विमुति सतहा काली फलना เมตตาเจโตวิมุตติทัศหากาเลหิทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมุตติกตัมเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสพลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสตาอเวลาพระยาบิชาเนคาทุเกะอัตตังเป็นทานันโตสเพปนาอเวลาพระยาบิชาเนคาทุเกะอัตตังเป็นทานันโตสเพปูตาอเวลาพระยาบิชาเนคาทุเกะอัตตังเป็นทานันโตสเพปุคุลาอเวลาพระยาบิชาเนคาทุเกะอัตตังเป็นทานันโตสเพอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพระยาบิชาเนคาทุเกะอัตตังเป็นทาลันตุ อเมหิปัญจหาการเหิอโนุทิโสพลานาเมตตาเจโตวิมุตติการตเมหิตสัตตาหาการเหิโอทิโสพลานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอภิญชานีคาสุขเคตตนังเป็นทางลังตุสัพเพปุริสาอเวลาอภิญชานีคาสุขเคตตนังเป็นทางลังตุสัพเพอริยาอเวลาอภิญชานีคาสุขเคตตนังเป็นทางลังตุสัพเพอนาลิยา อนารยาอเวลาอภิญาปิชาณีคาสุกีอาตังเป็นหันลันตุสัพเพเทวาอเวลาอภิญาปิชาณีคาสุกีอาตังเป็นหันลันตุสัพเพมนุษาอเวลาอภิญาปิชาณีคาสุกีอาตังเป็นหันลันตุสัพเพเวนิปัติกาอเวลาอภิญาปิชาณีคาสุกีอาตังเป็นหันลันตุยิมิหิสัตตะหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตมหิสัสาหะกาลิหิทิสาภรณาเมโตเจเตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะที่สายะสัตตาอเวลาอภิยาปิชานิคาสุกิอัตตังเป็นหันะตุสเปรย์ปชิมายะที่สายะสัตตาอเวลาอภิยาปิชานิคาสุกิอัตตังเป็นหันะตุสัพเพอุตรายะที่สายะสัตตาอเวลาอภิยาปิชานิคาสุกิอัตตังเป็นหันะตุสัพเพทักขินายะที่สายะสัตตาอเวลาอภิยาปิชานิคาสุกิอัตตังเป็นหันะตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุที่สายะสัตตาอเวลาอภิยาปิชานิคาสุกิอัตตังเป็นหานะตุสเปรย์ปชิมายะอนุที่สายะสัตตาอเวลาอภิญญาป สเพย์อุตตรยะอนุริศายะสตาอเวลาอภิเยวิชาลิคาสุพอัต LANG ไปในหันปตูสเพย์ตะกินายะอนุริศายาสตาอเวลาอยวิชานิคาสุพอัต a n g ไปในหั่นปรตูสเพย์เฮติมายะทิศายะสตาอเวลาอภิยวิชานิคาสุพอัต LANG ไปในหันตูสเพอุปริมายะทิศายะสตาอเวลาอภยวิชานิคาสุพีอัต LANG ปนหันตู สเพภูรัติายะทิสายะปานาอเวลาอภิอภิญาปิชาในคาสุกิอัตนังเป็นหันะตุสัพเพปชีมายะทิสายะปานาอเวลาอภิญาปิชาในคาสุกีอัตนังเป็นหันะตุสัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาอภิญาปิชาในคาสุกีอัตนังเป็นหันะตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอภิญาปิชาในคาสุกีอัตนังเป็นหันะตุสัพเพภูรัติมายะนุทิสายะปานาอเวลาอภิญาปิชาในคาสุกีอัตนังเป็นหันะตุสัพเพปชีมายะนุทิสาาาาาาายยะปปนนนอออวิิคสุเกััตตง สัพพเอุตระยะอนุทิสายาปานาอเวลาอภิญญาปิชานิคาสุภูอัตตานังปิญญาณตุสัพเพทักศนียะอนุทิสายาปานาอเวลาอภิญญาปิชานิคาสุภูอัตตานังปิญญาณตุสัพเพเหติมายะทิสายาปานาอเวลาอภิญญาปิชานิคาสุภูอัตตานังปิญญาณตุสภพอุปริมายะ ทสายะปานาอเวลาอาภิญญปิชาลิกาสุเียร a ตังังปไดหนลันตสเพปุรัติมายะทิสายะภูตาอเวลาอาภิญญปิชาลิกาสุเีตังังปไดหาลัตุสเพปชิมายะทิสายะภูตาอเวลาอาภิญญปิชาลิกาสุเีตังังปไดหลัตุสเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาอาภิญญปิชาลิกาสุเพียร์ตั้งรังไปไา้ิกาลันตุสเพปุรัถิมายะทิสายะภูตาเอาเวลาอาภิญญปิชาลิกาสุเพียร์ตั้งรัง สเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลายบิชานิกาทุีตนังปรหารตเพีนายะอนุทิสายะภูตาเวลาพระยิชานิกาทุพีตนังปหารตเพเติมายะทิสายะพูตาเวลาพยิชานิการทุพีอัตังปยหารสเพอุปริมายะทิสายะพูตาเวลาพยิชานิการทุพีอตังปหารตสเพปุรัติมายะทิสายะปุขลาเวลาพยิชานิกาทุพีตตนังปหารตูสเปปะีมายะทิสายะป อาัน้ทุขอตโนังนตสเปอยตรายะที่สายาุคลาเอาเวลาอาพะยาบิชานิคาทสขอตนังนตสเปรักนายะที่สายยาุคลาเอาเวลาอาพยาบิชานิคาทสุขอตนังนตสเป ภูรัติมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาอาภิญวิชาณีคาสุเีอัตนังปรหานตุสเปชิมายะอนุทิสายะปุขลาอเวลาอาภิญวิชาณิคาสุเกอัตนาังปรีห์านตุสเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาเอเวลาอาภิญวิชาณีคาสุเกอัตนาลังปรหานตุสเพทักขีนายะอนุทิสายะบุคลาเอเวลาอาภิญวิชาณิคาสุเกอัตนาลังเปรียหานตุสเปเฮิมายะทิสายะบุาลาเอาเวลาอภวิชาณิคาสุเกอัตนาังปรตุ สะเพปุรัติมายะอธิสัยยะอัตอตาภาวะปริยาปนา อเวลาพระยาบิชานีคาสุพีอัตนังเปริหานลันโตสเพยปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพระยาบิชานีคาสุพีอัตนังเปริหานลันโตสเพอุตัระยะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพระยาบิชานีคาสุพีอัตนังเปริหานลันโตสเพยทักขีนายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพระยาบิชานีคาสุพีอัตนังเปริหานลันโตสเพยุรัดทิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพระยาบิชานีคาสุพีอัตนังเปริหานลันโตสเพยปชิมายะอนุทิสายะอัตตา สเปือตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิญญาปิชาเนคัสวิอัตตังปะียหานตุสเพเฮตคินยะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิญญาปิชาเนคัสวิอัตตังปะียหานตุสเปเฮติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิญญาปิชาเนคัสวิอัตตังปะียหานตุสเพเฮตุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิญญาปิชาเนคัสวิอัตตังปะียหานตุสภาภูรัติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิญญาปิชาเนคัสวิอัตตังปะียหานตุสภา ปชิมายาที่สายะอิทิโยอาเวลาอภพญญาปิชานิคาสกีอัตนางปรียหันันโตสภาอุตรายาที่สายะอิทิโยอาเวลาอภพญญาปิชานิคาสกีอัตนางปรียหันันโตสภาทัศินายาที่สายะอิทิโยอาเวลาอภพญญาปิชานิคาสกีอัตนางปรียหันันโตสภาปุรัติมยาอนุทีสายะอิทิโยอาเวลาอภิญญาปิชานิคาสกีอัตนางปรียหันันโตสภาปชิมายาอนุทีสายะอิทิโยอาเวลาอภิญญาปิชานิคาสกีอัตนางเปรียหันลันโตสภาอุตรายาอนุที่สายะอท อเวลาอภิญญาปัญานิคารสุพีอัตนังเป็นหันลันโตสภาเฮธิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิญญาปัญานิคารสุพีอัตนังเป็นหันลันโตสภาอุปาลิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิญญาปัญานิคารสุพีอัตนังเป็นหันลันโตสเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิญญาปัญานิคารสุพีอัตนังเป็นหันลันโตสภาปชิมายะทิสายะปุริสาเอาเวลาอภิญญาปัญญานิคารสุพีอัตนาลังเป็นหัตต่นลันโตสภาตักขลลายะทิสายะปุริสาเอาเวลาอภิ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอาเวลาอภิญญาบัญชาในคาสุภีอัตตานังเปรีหานตุสัพเพปัญชีมายะอนุทิสายะปุริสาอาเวลาอภิญญาบัญชาในคาสุภีอัตตานังเปรีหานตุสัพภีตรลายะอนุทิสายะปุริสาอาเวลาอภิญญาบัญชาในคาสุภีอัตตานังเปรีหานตุสัพเพลักคนัญญาอนุทิสายะปุริสาอาเวลาอภิญญาบัญชาในคาสุภีอัตตานังเปรีหานตุ สภีเฮติมายาธิสายาปุริสาอาเวลาอัพญญาปิชานิคารตุเีอัตานังปัญญานันตุสเีอุปริมายาธิสายาปุริสาอาเวลาอภิญญาปิชานิคารตุเีอัตานังปัญญานันตุสเีปุรัตถิมายาธิสายาอริยาอาเวลาอัพญญาปิชานิคารตุเีอัตานังปัญญานันตุสเีปชิมายาธิสายาอริยาอาเวลาอัพญญาปิชานิคารตุเีอัตานังปัญญานันตุสเีอุตตุลายาธิสายาอริยาอาเวลาอัพญญาปิชานิคารตุเีอัตานังปัญญานันตุสเีทักขินายะ ทีสายะอริยาอาเวลาพระเชษาเนคาสุขีอัตตานังเป็นทหารตุสเปย์ปุรัติมายะอนุติสายะอริยาอาเวลาพระเชษาเนคาสุขีอัตตานังเป็นทหารตัวสเปย์ปชิมายะอนุติสายะอริยาอนั อริยาอาเวลาอภิญาปิชาในคาสุภีอาตารังปฏิหารลตุสเพอุตระระยะอนุทิสายะอริยาอาเวลาอภิญาปิชาในคาสุภีอาตารังปฏิหารลตุสเพยทักขินายะอนุทิสายะอริยาอาเวลาอภิญาปิชาในคาสุภีอาตารังปฏิหารลตุสเพให้ที่มายะทิสายะอริยาอาเวลาอภิญาปิชาในคาสุภีอาตารังปฏิหารลตุสเพอุปลิมายะทิสายะอริยาอาเวลาอภิญาปิชาในคาสุภีอาตารังปฏิหารลตุสเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอาเวลาอภิญาปิชาในคาสุภีอาจาังปฏิหารลันตุสเปป สุพีอัตนังเปยานันตูสเพอุตรายะทีสายะอนัลิยาอาเวลาอภิญาปิชานิคาสุพีอัตนาังปนาันตุสเพรินายะทีสายะอนัลยาอเวลาอภิปิชานิคาสุพีอัตนังปนาหันตุสเพปุรติมายะอนุทีสายะอนัลยาอเวลาอภิปิชานิคาสุพีอัตนาังป็นยานันตุสเพปิมายะอนุทิสายะอนัลยาอเวลาอภิปิชานีคาสุพีอัตนังปนยาันตุสเพอุตรายะอนุทีสายะอนัลยาอเวลาอภิาปิชาคาสุพี อาเวลาอภิเบชานิคาร์ ha, สพีอัตนังปิยาหัรันตุสเพเห้ที่มายาทิสายะอนาริยาอาเวลาอภิเบชานิคาร์สพีอัตนังปิยาหัรันตุสเพอุปลิมายาทิสายะอนาริยาอาเวลาอภิเบชานิคาร์สพีอัตนังปิยาหัรันตุสเพปุรัติมายาทิสายะเทวา อเวลาอาพรยาบิชานิคาสุพิยอัตนาังป็นทารตัพเพปปชิมายะที่สายะเทวาอาเวลาอาพระิชานคาสพอัตนาเป็นทารตัพสเพอุตรายะที่สายะเทวาอาเวลาอาพระชานคัสุพย์ัตนาป็นทหารตัพเพรทคินายะที่สายะเทวาอาเวลาอพริชานคาสุพยอัตนาป็นทหารตัพเพปุรัติมายะอนุทีสายะเทวาอาเวลาอพรชานคาสุพัตนาัป็นทารตัพเพปชิมายะอนุทีสายะเทวาอาเวลาอพระชานคาสีอัตนาัป็นทหารต อเปรยตระยะนุยายะเทวาอาเวลาพัฒนาเป็น อภิญญาปิชาเนคานสุภีอัตตังเป็นทาลันตุสุพีตะเีนายะธุสิสายะเทวาอเวลาอภาปิชาเนคาสุภีอัตตังปนาลันตุสุภีที่มายะทิสายะเทวาอเวลาอภาปิชาเนคานสุภีอัตตังป็นทาลันตุสีอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภาปิชาเนคานสุภีอัตตังปนาลันตุสภพปุริมายะทิสายะมนุษาอเวลาอภาปิชาเนคานสุภีอัตตังป็าันตุสภีปุชิมาญะทิสายะมนุษอเวลาอภิ เอเวลาอภิญญาวิชาในคาสุคีอัตนมัติไปทางหลัตุ๊กสเพรักีนัญญาทิสายะมนุษย์าเอเวลาอภิญญาวิชาในคาสุคีอัตนมัติไปทางหลัตุ๊กสเพปุรัติมายะอนุทิสายมนุษย์าเอเวลาอภิญญาวิชาในคาสุคีอัตนมัติไปทางหลัตุ๊กสเพปญชิมายะอนุทิสายมนุษย์าเอเวลาอภิญญาวิชาในคาสุคีอัตรยอนุทิสายมนุาาเวยัติไปทางหลังตุ๊กสเพรปตะรายะอนุทิสายมนุษย์าเอเวลาอภิญญาวิชาในขาสุคีอัตโนมัติไปเพเหติมงตุ๊กสเพลา เอเวลาอาเภยามวิชาณีคาสุกีอัตนาลเป็นหาลันตุสเพอุปริมายะติทิสายะมนุษย์ษาเอเวลาอาเภยามวิชาณีคาสุขีอัตนาลเป็นหาลันตุสเพปุรษทิมายะทิสายะวินิปาติกาเอเวลาอาเภยามวิชาณีคาสุขีอัตนาลเป็นหาลันตุสเพเปชีมายะทิสายะวินิปาติกาเอเวลาอาเภยามวิชาณีคาสุขีอัตนาลเป็นหาลันตุสเพอุตรญาติทิสายะวินิปาติกาเอาเวลาอาเภยามวิชาณีคาสุขีอัตนาลังเป็นหัลลันตูสเพทขค ชานินคาสุภีอัตตานังเป็นหนหลังตัวสเปรย์ปชิมยะอนุทิสายะวินิปติกาเอาเวลาอัพยภิชานิคาสุภีอัตตานังเป็นหันหลังตัพเพอุตตระยะอนุทิสายะวินิปติกาเอาเวลาอัพยภิชานิคาสุภีอัตตานังเป็าหันลันตุสัพเพทักขีนยะอนุทิสายะวินิปติกาเอาเวลาอัพยภิชานิคาสุภีอัตตานังเป็นหันหลังตัวสเพเย์อุปภิมายะทิสศายะวินิปติกาเอาเวลาอัพยภิชานิคาสุภีอัตตานังเปทาหันหลังตัวสเพรย์เฮธิมายะทิสศายะวินีปฏิกาเอาเวลาอภิชาญิน ติเมหินศาสนากาลิหิติสามันามิตาเจตุวิภติกาเพสตังตตานังพิลาวังชชะตาวะอภิละวะนายะอุปัคาตังวัชชตวะอนุปาัคาเตนะสันตปังวัชชตวะอสันตเปนะปริยาทานังวัชชตวะอภิปริยาหนะหานา เนนะวิเฮสังวัตเตวะอวิเฮสายะสเพสัตาอเวริโนโหตตมาเวริโนสุกิโนโหตตมาวิทุกิโนสุกิตตตาโหตุมาทุกิตตตาติอิเมหิอัตหกาลิหิสเพสัตาเมตายติเมตาตังตักธรรมังคตเจตายติติเจโตสัพพะพยาปัทภะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุติเมตตาจตกเจโตวิมุติจติ เมตตาเจตุวิมุตติเมตตาภาภะวิหารภาวนามนิธิตาอุทิศตาเทวตาอุโยชนะขปทาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสการหตุสัพเพหิตปานิโนเอตตาวตา จะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวะนุโมทันตุสัพพะสัมปติสิิยาทานังท้ทันตุสัายะสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาพิรักตาโหนตุขัจันตุเทวตาขตาสัพพีพุทธาภรปตาปจิกนันจะยังพลังละหันตานัจเตเจนะละคังพันนำิสัปปโซสัพพีพุทธาภรปตาปจิกนันจะยังพลังละหันตานัจเตเจนะละคังพันนำิสัปปโซสัพพีพุทธาภรปตาปจิกนันจะยังพลังละหันตานัจเตเจนะละคังพันนำิสัปปโซสัพพีพุทธาภรปตาปจิกนตตตะะยััััังงพลหน เชนาลักคั้งพนามิสัปโสสัพเพพุทธาภรลปตาปจิกนันจัยังอรหันตานันจัตเตเชนาลักคั้งพนามิสัปโสสัพเพพุทธาภรลปตาปจิกนันจัยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนาลักคั้งพนามิสัปโสสัพเพพุทธาภรลปตาปจิกนันจัยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนาลักคั้งพนามิสัปโสสัพเพพุทธาภรลปตาปจิกนันจัยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนาลักคั้งพนามิสัปโสสัพเพพุทธาพระลัปตาปจีก ด้วยอนุภาพแห่งสัจจธรรมนะพวกแห่งความเพียรและอน,นิสงฆ์แห่งการบูชาพระราด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสูตรพระบิดาและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีเก่ข้าพเจ้าขออนุโมทาดทุกภัยทั้งปวงปขอให้เจริญทางโลกและทางธรรมขอเทียเทเวดาปรดทั้งหลายปรดอนุมูนานในการสัตยามนและธรรมเหล่านี้เมื่อนุโมทนานแล้วโปดลำเนวให้เก่ข้าพเจ้าและขอบคัวของข้าพเจ้ายันมีมานาและภรรยาและวัตถุมงคลพระพิตรยอดเดทีเหรียอดเจ็ดทีเหรียญไหวภูมิกแปดตลอดจนวัต